สวัสดีทุกคน วันนี้ตั้งใจทุกพาทุกคนมาดูงาน ส้ม ขาวแตงกวาประจำปีจังหวัดชัยนาท ยังไม่ถึงเลยทุกคน ฝนลงอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้หกโมงสี่นาทีอะทุกคน ขวามือนี่สวนนกนะทุกคน ถึงแล้วทุกคน วันส้มโอขาวแตงกวา เจ็ดถึงสิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ว่าฝนลงอะทุกคน <laughs> ถนน เลาะริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทุกคน ก็คง ไม่ได้พาเดินดูงานอีกเช่นเดิมอะ <laughs> เพราะว่าถ้าถ่ายไปก็ จะไม่สบาย แล้วก็ฝนก็เข้าเลนส์กล้องด้วย ปิกบ้านเด้อ ปิกบ้านเชเด้อ โอเคทุกคน กลับบ้านดีกว่า ที่เชื่อใจได้ เชื่อใจได้ ว่าฝนไม่หยุดแน่ทุกคน ทุกคน อี พี นี้เราขอปิดกล้องแค่นี้ก็แล้วกัน ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย